คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้สำนักงาน โชว์รูมแสดงสินค้า บ้านสำเร็จรูป ห้องเก็บสินค้า store สวัสดีครับท่านผู้ชมคอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่ปทุมธานีครับ เป็นงานสั่งผลิตนะครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้นะครับเป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 12 เมตร สูง 2 เมตร 80 มีบันไดทางขึ้นนะครับ แล้วก็ชุดระเบียงชั้นบนนะครับ รายละเอียดของตัวตู้กันก่อนครับ ตัวตู้นะครับเป็นตู้ประกอบใหม่นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปความกว้างอยู่ที่ 3.00 เมตร ตรงนี้นะครับด้านที่มีบันไดนะครับคือด้านกว้างที่เป็น 3.00 เมตร ยาวด้านหน้า 12.00 เมตร ความสูงของตัวตู้ไม่รวมบันไดนะครับ2เมตร80 โครงสร้างของตัวตู้ทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมนะครับ และก็ถูกพ่นทับด้วยสี powder coat อย่างโครงสร้างที่ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นสีขาวครับ ตัวผนังก่อนนะครับ ผนังของตัวตู้นะครับ ก็คือจะมีด้านซ้ายขวาแล้วก็ด้านหน้า 2 แผ่นนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นแผ่นผนังเต็ม แผ่นตัวนี้จะเรียกว่าแผ่น Isowall นะครับ ลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีภายใน แผ่นเหล็กเคลือบสีภายนอกนะครับ เป็นสีเทา และตรงกลางจะมีโฟม โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ แล้วก็แผ่นเป็นแผ่น sandwich panel แบบฉีดอัดเข้าไปในผิวเหล็ก ดังนั้นเขาจะ มีคุณสมบัติคือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ แล้วก็รักษาอุณหภูมิได้ครับ แล้วก็เรามีฟิล์มกันรอยนะครับ ทั้งผนังนะครับ ให้ทั้งภายในภายนอกหมดแล้ว สามารถแกะฉีกออกได้นะครับ เพื่อป้องกันรอย ส่วนตู้ใบนี้นะครับท่านผู้ชมถามว่าเวลาขนส่งเป็นแบบไหนนะครับ เราจะน็อกดาวน์ไปนะครับเป็น3คูณ6ใบ1นะครับแล้วก็3คูณ6เป็น2ใบนะครับ แล้วก็มาประกบกันรวมกันจะเป็นกว้าง 3 เมตร ยาว 12 เมตร สูง 2 เมตร 80 ครับ ส่วนตัวผนังที่เป็น Isowall เสร็จนะครับ หลังคาจะเป็นระบบฝ้า 1 ชั้นฉนวนกันความร้อน 1 ชั้น แล้วก็เมทัลชีตด้านบนอีก 1 ชั้น ดังนั้นตู้ใบนี้จะเป็นหลังคาสำเร็จรูปแบบ 2 ชั้นนะครับ รายละเอียดของด้านหน้าครับ ด้านหน้านี้ทั้ง 2 ฝั่งนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีการซอยกระจกนะครับ เป็นกรอบอลูมิเนียมสีขาวนะครับ ซึ่งจะมีประตูบานเลื่อนสลับตรงนี้นะครับ นี่คือบานเลื่อนสลับ 2 บานนี้เลื่อนสลับกันได้ เป็นประตูทางเข้า และด้านบนก็จะมีกระจกบาน fix 1 บาน แล้วก็จะมีกระจกบาน fix บานใหญ่ 1 2 3 บานนะครับสำหรับฝั่งขวานะครับ ส่วนด้านซ้ายมือครับ จะมีเหมือนกันนะครับ ก็คือกระจกนะครับ บานเลื่อนสลับเป็นประตูนะครับ บานเลื่อนสลับ 2 บานเลื่อนสลับกันได้ บาน fix ด้านบน แล้วก็ช่องกระจกแสงบาน fix ด้านหน้าอีก 3 ชุดครับ แล้วก็มีชุดผนังนะครับ ตู้ก็ไปประกบกันตามนี้ครับ ส่วนตัวของ ตำแหน่งประตูหน้าต่างรูปแบบมาตรฐานจะเป็นประมาณนี้ แต่ท่านผู้ชมสามารถ adapt ได้นะครับ นี่คือรายละเอียดด้าน 12.00 เมตรด้านหน้า ส่วนด้านซ้ายมือครับ ด้านซ้ายมือของตัวตู้ฝั่งนี้นะครับที่เป็นด้าน 3.00 เมตร จะเป็นด้านทึบของตัวตู้ครับ ซึ่งจะเป็นผนัง ISO wall อยู่แล้ว ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็น ขนาดความยาวอยู่ที่ 12 เมตรนะครับ ก็จะเป็น 2 ตู้ประกบกัน3x6 ด้านหลังครับของตู้ฝั่งนี้นะครับ จะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสาย ground และก็แท่ง ground ครับ ด้านหลังก็จะมีฟิล์มกันรอยให้เหมือนกันนะครับ ผนังจะมีฟิล์มกันรอยทั้งภายในภายนอก แล้วตรงนี้ครับจะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 6 นิ้วนะครับ 1 ชุด แล้วก็ด้านตรงนี้ 6 นิ้วอีก 1 ชุดครับ ด้านหลังไล่ลงมาเรื่อยๆครับเป็นด้านทึบของตัวตู้เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ เป็นตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้า พร้อมสาย ground แล้วก็แท่ง ground ครับ อันนี้ test ระบบไฟฟ้าอยู่ครับ นี่คือตำแหน่งของด้านหลังที่เป็นด้าน 12.00 เมตร ส่วนด้านนี้ครับถ้าหันหน้าเข้าตู้จะเป็นฝั่งขวามือของตัวตู้ จะเป็นด้าน 3.00 เมตร ซึ่งจะมีบันไดทางขึ้นอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกครั้งครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้กว้าง 3 เมตร ยาว 12 เมตร แบบกระจกหน้าเต็มใบนี้ครับ ผมพาท่านผู้ชมมาดูรายละเอียดภายในของตัวตู้กันต่อครับ นี่ประตูทางเข้านะครับ ที่เดินเข้ามานะฮะนี่คือประตูทางเข้าที่ผมเดินเข้ามาตรงนี้ เป็นบานเลื่อนสลับนะครับ ก็มีทั้งสองฝั่งให้นะครับ เลื่อนสลับกันได้ครับตัวนี้ ขออนุญาตล็อกประตูแล้วก็ปิดประตูก่อนนะครับ เพื่อกันเสียงภายนอกเข้ามาเนื่องจากว่าตัวตู้มีฉนวนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ เดินเข้ามาที่ทางเข้าครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้นะครับ ควบคุมหลอดไฟ LED ของ Philips นะครับ ฝั่งนี้จำนวน 2 หลอดครับ เราแยกเป็น 2 สวิตช์ให้นะครับ เพื่อการใช้งานนะครับ test เปิดครับ แล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตารี่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ตู้ควบคุมครับ เป็นของเลเซอร์ ซึ่งต่อจาก main circuit แล้วก็ circuit ให้เรียบร้อยแล้ว ด้านล่างใต้ตู้ควบคุมจะเป็นตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวฮาโก้2เต้ารับอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มาด้านนี้ครับ ปลั๊กคู่กาวฮาโก้ฝั่งใต้พัดลมดูดอากาศอีก 1 ชุดครับพัดลมดูดอากาศเป็น 6 นิ้วของฮาตาริครับ ไล่เข้ามาครับตู้ที่มาจอยกันนะครับ ก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศฮาตารินะครับ แล้วก็ปลั๊กคู่กาวฮาโก้ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ แค่อยู่สลับฝั่งกันนะครับ แล้วก็ปลั๊กคู่กาวอีกหนึ่งชุดฝั่งนี้แล้วก็ตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit แล้วก็ circuit นะครับ ทางเข้าฝั่งนี้จะเป็นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นประตูบานเลื่อนสลับนะครับ test เปิดระบบไฟฟ้าครับ หลอดไฟก็เป็นของ LED ของ Philips ครับ ก็ทั้งชุดเนี่ยจะมีตู้ควบคุม 2 นะครับ ทั้ง 12 เมตรเนี่ยตู้ควบคุม 2 ชุดพัดลมดูดอากาศ 2 ปลั๊กคู่กาว 4 สวิตช์ปิดเปิด 2 หลอดไฟ LED ของ Philips จำนวน 4 หลอดครับ พื้นครับพื้นเป็น smart board นะครับที่มีความหนาอยู่ที่ 18 มิลนะครับ แล้วก็ถูกถักถูกปูอยู่บนโครงสร้างเหล็กซิงค์ปลอดสนิมนะครับ แล้วก็เป็น smart board แล้วก็เป็นกระเบื้องยางแผ่นนะครับ พร้อมคิ้วบัวให้รอบตู้แล้วครับ ตู้เวลาประกบกันนะครับก็จะมีชุดจอยกันน้ำฝนกันฝุ่นกันเชื้อราให้เรียบร้อยประมาณนี้ครับ ก็จะเก็บงานอีกทีนะครับอันนี้ประกอบเซตให้ลูกค้าดูนะครับเพื่อมาตรวจสอบนะครับ ส่วนกระจกด้านหน้าครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับบาน fix นะครับ ถ้ารวม 12 เมตรเนี่ยก็จะมีบาน fix ทั้งหมดเฉพาะกระจกบานใหญ่มี 6 นะครับแล้วก็ประตูมีให้ 2 ชุดนะครับ ผมแพนพาดูช้าครับตัวนี้ ส่วนด้านบนครับหลังคานะครับจะเป็นฝ้า 1 ชั้นมีส่วนกันความร้อนใยแก้ว 1 ชั้นแล้วก็เมทัลชีตอีก 1 ชั้นครับดังนั้นตู้หลังคาเนี่ยจะมีส่วนกันความร้อนแบบเมทัลชีตแบบ 2 ชั้นเลยนะครับกันร้อนกันรั่วซึมได้เป็นอย่างดีแล้วก็ ส่วนผนังจะเป็นสมาร์ทบอร์ดโทษทีครับพื้นจะเป็นสมาร์ทบอร์ด 18 มิลแล้วก็ผนังเป็น ISO wall ครับรายละเอียดภายในครบถ้วนนะครับเดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดของด้านบนที่เป็นชุดบันไดทางขึ้นนะครับ ระเบียงราวกันตก handrail ต่างๆนะครับ บันไดครับบันไดเราใช้เป็น แผ่นนะครับแผ่นเหล็กพับนะครับเป็นแผ่นเหล็กกันลื่นหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าแผ่นเหล็กตาไก่กันลื่นนั่นเองครับเวลานี้ใช้ดีๆในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ทำสีดำให้เรียบร้อยส่วนราวกันตกครับก็จะเป็นเหล็กกล่องอย่างนี้ครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะแข็งแรงทนทานนะครับอันนี้เราลองขึ้นเนี่ยต่อบันไดเนี่ย4ท่านได้เลยนะครับ นี่ครับเวลาเดินขึ้นมานะฮะ เรามีตัวล็อกให้นี่ไปประกอบหน้างานใช้เวลา2ชั่วโมงเสร็จนะครับ เดินขึ้นมาครับ นี่พาดูด้านบนกันนะฮะ ก็ จะเจอกับราวกันตกนะครับ handrail เนี่ยครับเราจะมีให้ยาวนะครับความยาวที่12เมตรครับ วิ่งยาวมานะฮะ เสร็จแล้วก็มาก็คือมีราวกันตก ล้อมทั้งหมดเลยนะครับ4ด้านนะครับส่วนพื้นครับโครงสร้างเหล็กนะครับทำสีกันสนิมด้านล่างนะครับโครงสร้างทั้งหมดจะซอยถักแล้วก็ถูกปูทับด้วย แผ่นเหล็กตาไก่กันลื่นอีกทีทำสีดำนะครับทำสีกันสนิมทำสีดำนะฮะแผ่นเหล็กตาไก่กันลื่นนะครับตัวนี้จะช่วยเรื่องของการที่ไม่จับฝุ่นนะครับไม่เหมือนสมาร์ทบอร์ดนะฮะไม่เหมือนแผ่นอื่นๆนะครับตัวนี้จะกันลื่นเวลาเดินเวลาฝนตกนะครับแล้วก็รับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีและแข็งแรงด้วยนะครับตัวนี้ ก็คือแผ่นเหล็ก บางท่านจะเรียกแผ่นเหล็กกันลื่นบางท่านจะเรียกแผ่นเหล็กตาไก่กันลื่นอย่างนี้ครับ ก็เราใช้ตัวนี้นะครับในการทำเป็นชุดพื้นของตัวตู้นะครับด้านบนที่เป็น terrace นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นบันไดด้วยนะครับ นี่ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวผมพาแพนดูช้าๆอีกครั้งครับ นี่นะครับชุด terrace นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาครับ นี่คือ ทางเดินลงมานะครับแข็งแรงนะครับ เขย่าแรงๆไม่ขยับเลยนะฮะแข็งแรงมาก แล้วก็ราวกันตกอะไรมีให้นะครับ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้กว้าง3เมตรยาว12เมตรนะครับแบบมีกระจกด้านหน้าเต็มใบนี้ครับ หากท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายครับที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ชุดนี้และขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม ตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูปออฟฟิศภาคสนามห้องโชว์ห้องแสดงสินค้า แบบราคาโปรโมชั่น และตู้ใบนี้นะครับจะมีการติดตั้งแอร์ที่หน้างานเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ